สวัสดีครับผมโฟกัสครับตอนนี้อยู่ช่อง Focus Channel ครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ มาทำงานกับพ่อนะครับ อ่าเดินครับ ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวนะครับ ร้านบึงจระเข้ นะครับเห็นปะ บึงจระเข้ต้นไม้บางอยู่เดี๋ยวเรารออาหารมาก่อนนะครับเขากำลังทำกับข้าวครับ แล้วเราก็จะไปชมปลา กินข้าวเสร็จแล้วไปชมปลากันนะครับ นี่ครับกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปบ่อจระเข้นะครับ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราไปดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะครับไป เดี๋ยวเราพาไปดูปลานะครับมาดู นี่ครับปลาเห็นยัง นี่ครับเขาเขียนว่าระวังโดนกัดห้ามยื่นมือใกล้ผิวน้ำครับดูปลา แล้วยื่นอยู่ไกล เดี๋ยวเราไปดูจระเข้นะครับ มีสองตัวนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อครับ
ที่อำเภอเมืองสวงครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมีคลิปที่มาร้อยเอ็ดเยอะมากเลยนะครับรอติดตามไว้นะครับในช่อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ